เรามีด้อมด้วยใช่ไหมชื่อว่าด้อมเจซี่
ใช่ครับ เจ ซี ใช่ครับ
ชอบอะเอามาจากมามาจากดอกเดซี่ด้วยปะ
ใช่ไหม มันมาจากดอกเดซี่บวกกับ เจ เอส ซึ่งผมอะชื่อ
เจมส์สุ
ใช่พี่ แล้วคือพอมันมารวมกันอะเป็นคำว่า
เจ
J ใช่
เฮ้ย
J C
เจซี่
J C
เออเจซี่
no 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 J C J C ได้
เจซี่เอ้ยแต่น่ารักนะเนี่ยเราให้ความรักกับแฟนคลับยังไงเวลาเรา
โอ้ เปิดหัวสวยมากชอบชอบ
นู่นเลยครับนู่นเลย
จริง ก็คือถ้าให้ความรักกับแฟนคลับอะผมจะรู้สึกคือด้วยความที่เราเป็นคนที่จะ appreciate กับอะไรแบบเล็กๆน้อยๆง่าย
อือหือ
มากๆพี่แบบความสุขแล้วแบบตัวแบบเหมือนเจอเพลงใหม่ที่รันขึ้นมาแล้วแบบหุ้ยเพลงนี้ชอบจัง
เออ
มีความสุขละ
เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่าความรักที่ผมจะให้เขากลับไปก็น่าจะเป็นการที่เราพยายามทำทุกๆอย่างให้เราดีขึ้นให้เขารู้สึกว่าเขาเลือกคนไม่ผิดอะพี่
อือหือ
แบบเหมือนกับเขาอยากเห็นเราร้องเพลงเราก็ชอบร้องเพลงเขาก็พยายามที่จะ support เราในด้านร้องเพลงเราก็พยายามที่จะส่งต่อความรักนั้นผ่านการกระทำของเรามากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าการกระทำมันสำคัญมากกว่าคำพูดเหมือนมีคนพูดคำว่ารักกับเราอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้รู้สึกเงี้ยเราผมก็รู้สึกแบบไม่อะ
อืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่คุณบอกมามันไม่ใช่สิ่งที่เราเจอกับคุณอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าการกระทำอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ผมน่าจะตอบแทนเขาดีๆมากสุด
อืม อืม ทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่พี่
ให้มันให้มันดี
เพราะว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นจากเราก็คือการที่เราประสบความสำเร็จในแต่ละด้านใช่แบบพี่พี่เจซีแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบการเปิด exhibition การเปิด exhibition ก็มาจากพี่พี่เจซีทุกคนที่เขารู้สึกว่าเขาเห็นว่าผมชอบวาดรูป
อือหือ
เขาก็อยากให้ผมแบบจัดนิทรรศการอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอ้ยโอ้ยมันมีจัดนิทรรศการแบบนี้ได้
อืมอืมอืม อ๋อเป็นเป็นมาจากแฟนคลับเหรอ
ใช่ครับมีคนบอกว่าเดี๋ยวพี่จะรอวันที่เจมจัดนิทรรศการนะโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วพอวันที่มันจัดขึ้นมาจริงๆเขาก็มาจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมแบบประสบความสำเร็จด้วย
อืม ก็ดูแบบน่ารักนะแสดงว่าเขา support เราแทบจะทุกเรื่องอะ
ใช่พี่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากๆอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็นงานปิดงานหนึ่ง
ถูกปะ เช่น อือฮึ
ที่ตอนนั้นฝนก็ตกด้วยอ่ะ
อืม
ซึ่งพูดในมุมผมนะ
อือฮึ
ถ้าผมเป็นพี่เจซี่อ่ะแล้วฝนตกอ่ะ
อ่า
ผมก็ไม่ผมก็ไม่ไปแล้วแต่ว่าแบบคือบางคนเขาเลือกที่จะแบบใส่ผ้าคลุมฝนมา
อืม
แบบถือร่มมาแล้วก็ถือพัดที่เป็นรูปหน้าเราคือแบบทั้งสภาพอากาศแบบนั้นเปียกชื้นร้อนเหนียวตัว
อืม อืม
เขาก็ยังเลือกที่จะมาให้กำลังใจเราทั้งที่แบบว่าเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาก็ก็ได้เพราะว่าแบบมันก็ลำบากเขาอะไรเงี้ยอ่า
อืมเออเออเขาน่ารักกันนะ
ใช่พี่ผมเลยรู้สึกแบบผมผมจะ appreciate มากๆสิ่งที่เราจะให้เขาไปได้ก็คือการที่เราได้ผลิตผลงานที่มีคุณภาพหรือว่าการพัฒนาตัวเองการที่ไม่หยุดที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อเขาเป็นสิ่งที่ผมอยากที่จะทำให้มากกว่า
อืม อือฮึ ดีนี่คือเรื่องของความรัก
จริง
ทำดี
ขอบคุณครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆ คนที่คอย support เราคนที่คอยให้กำลังใจเราไม่ใช่แค่แฟนคลับครอบครัวด้วยอืมทุกคน
ครอบครัวด้วย อยากจะขอบคุณแบบ พี่ๆน้องๆชาว J C ทุกคนมากๆนะครับที่ที่เชื่อในตัวเจมส์
อืม
ที่แบบว่าที่ยังอยู่กับเจมส์นะตอนนี้แบบไม่ว่าเราจะผ่านเหตุการณ์อะไรมาก็ตามแต่แบบขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่อยู่แล้วก็ตามหรือว่าคนที่ยังอยู่อยู่นะตอนนี้แบบขอบคุณที่คอยดูการเติบโตมาคอยเติบโตมาด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโตอะไรประมาณนี้ครับก็อ่าก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆใช่ก็เชื่อแหละคือเจมส์ก็เชื่อแหละว่าเราไม่สามารถที่อยู่ด้วยกันไปไอ้ตลอดหรอกสักสักวันหนึ่งเราก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำอะไรเงี้ยเอาเท่าที่ไหว
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเจมส์ ไม่มีอะไรที่จะพูดเลยนอกจากคำว่าแบบขอบคุณจริงๆอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยครับแบบที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่หรือว่าคนที่เดินทางมาหาเราคนที่คอยปั่นเทรนให้หรือว่าคนที่คอยให้กำลังใจอยู่หน้าจอ
อืม
support ลูกค้าทุกท่านที่ติดต่อเรามาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ขอบคุณครอบครัว คือขอบคุณมากๆที่ ที่ทำให้อ่าเรารู้สึกว่าการที่เราอยู่ต่อมันมีค่า
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนเจมก็คงจะคิดว่าแบบก็คงจะอาจจะไม่มีเจมในวันนี้ก็ได้เพราะว่าทุกๆวันนี้เจมพูดตรงๆว่าเจมใช้ชีวิต เพื่อคนคนอื่นมันทุกคนอาจจะฟังแล้วดูแบบเอ้ยทำไมถึงไม่ใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเองวะในความรู้สึกของเจมอะเจมเคยคิดว่าอยากใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแล้วมันอยู่ไม่ไหว
อืม
แล้วพอเจมคิดว่าการที่มีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นเพื่อคนที่เรารักเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เจมรู้สึกว่าเจมมีกำลังใจมากกว่า
อืม
ขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้คิดอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืมนี่คือ
เป็นไงดีปะ
สุดๆความจริงใจจากใจจริงของเจมส์วสุครับโอ้โหขอเสียงปรบมือนะครับ
ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ไอ้เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ
เจมส์วสุเฮ้ยเจมส์สุเหี้ย
จะว่า
เจมส์สุขอโทษครับขอโทษครับพี่พี่เจซี่ครับขอโทษครับขอโทษครับเจมส์สุเจมส์สุกำลังจะคมโอ้โหงมตั้งนานแหม
เออ เปลี่ยนมูดไงเปลี่ยนมูดไงดี
เปลี่ยน mood เปลี่ยน mood ถูกต้องแล้วเราต้องเปลี่ยน mood ตอนนี้ก็คือมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วให้ทุกคนที่มารายการพี่อะ
ถูกต้องแล้ว
เลือกว่าชอบไมค์สีไหนเลือกมาหนึ่งสีว่าชอบสีอะไรเอาเอาแบบว่าจริงๆอ่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับ part ที่เล่าก็ได้หรืออาจจะเป็นสีของไมค์ก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะชอบ part ไหนสีไหน
ผมชอบสีแดงมากสุด
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเติบโตมากขึ้นเป็นเจมที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นเจมที่กล้าข้ามผ่านความกลัวกลัวคนอื่นด่ากลัวคนอื่นเกลียด
อืม อืม อืม
กลัวคนอื่นจะไม่ชอบในตัวเรา
อืม
คือตอนนี้ผมไม่สนใจอะไรแล้วอะถ้าเราเป็นตัวเราโดยที่เราไม่ทำให้ใครแบบเขาต้องมาเดือดร้อนกับเราอะ
อ่า
เราก็เป็นไปเลยเราแค่กลัวคนอื่นจะไม่รักแต่เราก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนมารักเราได้อยู่ดีถ้าเขาไม่รักเรา
มันเจ็บ